ไหนครับ
อยู่บนต้นไม้เลยนะครับ
นู่นค่ะ นู่นอยู่บนต้นไม้ อยู่บนต้นไม้
ขึ้นไปดูได้เลยนะครับ
ลิงตัวไหนวะคะไปอยู่บนต้นไม้ ลิง ไม่ถึง
เอามึงบ้าเลย
แล้วนี่ตัวอะไรเหรอครับ
ฮะ
นี่ตัวอะไร
อันนี้
เออละละละ
ช้าง ไอ้ยไม่ อันนี้สุกรหมู
นู่นลิงขึ้นไปดูลิงได้เลยครับ
อันนี้หมู
ว่าไหนไหนวะ
อันนี้หมู
ไหนไงไม่อยู่บนหัวฉันอยู่นี่
นี่แหละหมูนี่ นี่หมู นี่หมู
ไหนวะ
นี่ เธอนั่นแหละหมูทุกทีนั่นแหละเป็นหมู
หาลิงดู
เอาไปเอาไป
เดี๋ยวลิงจิกเจี๊ยกจิกเจี๊ยกเจี๊ยกจิกเจี๊ยกจิกเจี๊ยกเอ้าเอ้ยอย่าเลยจิกเจี๊ยกเร็วเร็วอย่าเร็ว
ไป
ไอ้เจี๊ยก
ไปแล้วค่ะ ไป
ไหนเห็นอะไรบ้าง
อุตตาเตอร์
เห็นอะไรบ้าง
เห็นต้นไม้เห็นแสงแดดเห็นอากาศ
ไอ้เจี๊ยก
เห็นลิง
ไอ้เจี๊ยก
เห็นคน เห็นมนุษย์
หนีเหรอ
เห็นสัตว์
ไอ้เจี๊ยก
เห็นบันได เห็นพื้นดิน
ไอ้เจี๊ยก
เห็นทะเล เห็นดอกบัว
ไอ้เจี๊ยกไอ้เจี๊ยก
เห็นกล้องสองทางไกล
ไอ้เจี๊ยก
เห็นน้ำ
ไอ้เจี๊ยกมึงบ้าเลยไหม
เห็นใบไม้ เห็นกิ่งก้านสาขา เห็นป้าย
ไอ้เจี๊ยก
เห็นหลอดไฟ
ไอ้เจี๊ยก
อืม
เห็นบ้าน เห็นขยะ